โอ้ มื้อนี้มีโรตารี่มาเสนอขายเด้อครับมื้อนี้ โรตารี่ตัวนี้ก็หนึ่งสามห้านะครับ ความกว้างร้อยสามสิบห้าเซน เมตรสามห้านะครับเนี่ยตัวนี้แควก็โอเคครับ สภาพนี่ถือว่าโอเค ถือว่าใช้งานมาหน่อยครับนี่สีอยู่สภาพก็ยังดีครับ อืมกล่องโซ่ก็ยังดี มีรอยปั่นให้นะครับ ตัวนี้สองหมื่นสามพันบาทนะครับ สองหมื่นสามส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดหาอยู่นะใส่รถรุ่น บี รถไถน้อยเก่านอกนะครับก็แนะนำเลย ตาช้างนะครับ ตาช้างของแท้แน่นอนครับ ใช้งานดีแข็งแรงทนทานกะสองหมื่นสามนะครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ สนใจก็แวะเข้ามาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ